สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel ดูดวง by มิมี่หนึ่งสามนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีพิจิกประจำเดือนตุลาคมนะคะ ก็ขอสวัสดีชาวแมงป่องทุกท่านนะ คลิปนี้มี่จะขออนุญาตทั้งดวงดาวและทั้งไพ่รวบยอดแล้วก็เร็วๆ แล้วก็ได้ใจความสรุปสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนตุลาคมนะ ว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูเรื่องดวงดาวกันก่อนทางฝั่งนี้นะคะ ดูซิเรื่องของดวงดาวเนี่ยนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิก จะเกิดฟูลมูนขึ้นถึงสองครั้งในเดือนตุลาคม ตั้งแต่วันที่สองตุลาต้นเดือนแล้วก็วันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนะคะ ถ้ามีโอกาสเนี่ยมี่จะทำคลิปแยกมาให้เรื่องของฟูลมูนเนาะ เพราะฟูลมูนที่สามสิบเอ็ดค่อนข้างจะสำคัญนะ เขาเรียกว่าบลูมูนพระจันทร์สีฟ้านะ อาจจะทำคลิปแยกมาให้ต่างหากเนาะ ทีนี้ฟูลมูนในครั้งนี้มีอิทธิพลกับราศีต้นธาตุซะส่วนใหญ่นะคะ แต่ว่าพิจิกก็ได้รับอิทธิพลเช่นกันละมาดูแล้วกันนะ ฟูลมูนของคุณนะเกิดขึ้นในราศีเมษเนี่ยหนึ่งครั้งในเดือนที่หกนะคะ แล้วก็ราศีพฤษภหนึ่งครั้งนะคะ วันที่สองเกิดขึ้นในราศีเมษ วันที่สามสิบเอ็ดเกิดขึ้นในราศีพฤษภ เรือนที่เจ็ดและเรือนที่หก แน่นอน แสดงว่าการเกิดฟูลมูนตั้งแต่ต้นเดือนของคุณมันจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานก่อนนะคะ เรื่องของสุขภาพเรื่องของการงานที่คุณทำประจำวันนะ ส่วนปลายเดือนจะเกี่ยวข้องกับเรื่องคนรักคู่รักและความสัมพันธ์ ทีนี้เดี๋ยวมี่จะพูดต่อเอากลางเดือนก่อนเกิดอะไรขึ้น เจ้าดาวพุธนะเดินถอยหลังเข้าสู่เรือนที่สิบสองนะคะ เดินถอยหลังเข้าสู่เรือนที่สิบสองอ่ะเขาเรียกว่าดาวพุธเดินถอยหลังดาวแห่งการสื่อสารเดินถอยหลังประมาณช่วงวันที่สิบสามตุลาคมทุกอย่างจะเพี้ยนคุณเนาะเดี๋ยวมี่จะบอกสรุปให้นะอ่าแล้วก็หลังจากนั้นจะเกิดนิวมูนพระจันทร์เต็มดวงขึ้นประมาณช่วงกลางเดือนก็เกิดพระจันทร์เต็มดวงขึ้นในราศีตุล พระจันทร์เต็มดวงนะคะในเรือนที่สิบสองเขาเรียกว่า เอ่อการเอ่อนิวมูนพูดผิดนิวมูนไม่ใช่พระจันทร์เต็มดวงสิพระจันทร์เริ่มต้นการโคจรครั้งใหม่นะคะ หลายคลิปแล้วมึนเนาะทีนี้อ้าวจะเกิดพระจันทร์เริ่มต้นการโคจรครั้งใหม่ขึ้นอ่าแต่ว่าอิทธิพลของดาวอังคารก็ยังเดินถอยหลังอยู่นี่ดาวอังคารนะคะ เดี๋ยวมีเปลี่ยนสีแป๊บหนึ่งอือหือ ดาวศุกร์ล่ะอยู่ไหนดาวแห่งการเงินและความรักความสัมพันธ์ดาวศุกร์เขาจะย้ายเข้าสู่ราศีกัน นะคะย้ายเข้าสู่ราศีกันในช่วงต้นเดือน ปลายเดือนเขาก็ย้ายเข้าสู่ราศีตุลอ้าวสรุปให้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูไพ่ประกอบ แต่ทีนี้เอาเรื่องของดวงดาวก่อนว่ามันเกี่ยวพันกันยังไง ต้นเดือนตั้งแต่ต้นเดือนตุลาคมเลยนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิก คุณจะโดดเด่นในเรื่องของการงานอะแต่ว่าดาวอังคารยังคงอยู่ในเรือนการงานคุณอะ หนึ่งระวังปากเสียงอารมณ์เขาเรียกว่าปากเสียงกับเพื่อนร่วมงานกับเจ้านายกับอะไรก็ตาม เรื่องของอารมณ์คุณก็ต้องระมัดระวังในการดีลกับลูกค้าก็ตาม คุณอาจจะต่อยหน้าลูกค้าให้ก็ได้ ซึ่งมันเป็นผลเสียล้วนๆเนาะขอให้ระงับจิตใจต้องใจเย็นใจเย็นนะ เข้าออกเข้าออกลมหายใจเนี่ยทำอานาปานสติเอาไว้นะคะ ต้องใจเย็นๆต้องรีแลกซ์เนาะอะไรก็ตามเป็นเรื่องการงานของคุณน่ะมันส่งผลที่ดีแต่อารมณ์คุณจะมาพังทลายมันตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะคะหนึ่ง สอง หลังจากนั้นเนาะดาวศุกร์ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีกัน ความรักของคุณถ้าคนที่มีรักอยู่แล้วมันจะมั่นคง ดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีกันเรือนที่สิบเอ็ดคุณจะได้เงินจากเพื่อนฝูงจากกลุ่มสังคมที่คุณอยู่นะหรือคนที่เป็นคนโสดนะคะคนโสดนะคะอาจจะพบรักจากสังคมที่เพื่อนแนะนำให้นะคนที่มีแฟนอยู่แล้วก็อาจจะความสัมพันธ์จากดวงดาวไม่ได้บอกว่ามันจะดีขึ้นหรือยังไงนะอาจจะเฉยๆล่ะนะคะแต่ความสัมพันธ์อาจจะได้ออกสู่สังคมหรืออาจจะได้เขาเรียกว่าสังคมรับรู้เพื่อนฝูงยอมรับมากขึ้นส่วนคนที่ความสัมพันธ์คุยไม่ชัดเจนก็เช่นกันนะคะคุณอาจจะมีเป็นไปได้สองทางเลยอะทางแรกคุณจบนะคะทางที่สองคุณพัฒนาไปเพราะเพื่อนฝูงพาไปสังคมที่คุณอยู่พาไปนะคะอ้าวหลังจากนั้นพอกลางเดือนเจ้าดาวพุธเนาะสิบสาม ตุลาคมเจ้าดาวพุธก็เดินถอยหลัง เวลาดาวพุธเดินถอยหลังเนี่ยคุณต้องระวังการมีปากเสียงอ่ะคุณราศีพิจิกมันเกิดขึ้นในเรือนตัวคุณเองอ่ะนะคะมันเป็นสิ่งที่บางครั้งเป็นสิ่งที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขในอดีตของคุณน่ะมันย้อนกลับมาแล้วมาให้คุณมาพิพากษาคุณน่ะอ่ะอาทิเช่นคุณต้องระวังในเรื่องของอารมณ์ปากเสียงบางครั้งคุณมีมีอิชชูมีปัญหากับเพื่อนคนคนคนหนึ่งอยู่เนาะซึ่งตอนนี้มันเงียบแต่พอดาวพุธเดินถอยหลังพอกลางเดือนตุลาเนี่ยคุณมันจะมีการลุกฮือของไฟที่คุณเคยทะเลาะกับเพื่อนคุณคนนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วมากระทบกับเรื่องงานกระทบกับเรื่องเงินกระทบกับเรื่องชีวิตอะไรต่างๆคุณมากมายนะคะเพราะต้องระวังอ่ะเรื่องปากสำคัญมากๆเลยอ่ะคำพูดนะคะอ่าแล้วก็ช่วงกลางเดือนอ่ะมันเป็นช่วงเวลาที่มันเกิด New Moon ใน New Moon ขึ้นด้วยพระจันทร์พระจันทร์เริ่มต้นการโคจรครั้งใหม่ เป็นช่วงเวลาที่ดีไหมดีนะคุณน่ะกำลังอยู่กับความรุ่มร้อนนึกออกปะพระจันทร์เต็มดวงมันมาเนี่ย มันมาในเรือนที่สิบสองมันมาให้คุณได้ชาร์จแบตอ่ะได้สงบสติอารมณ์ได้อยู่กับตัวเองได้ทำอะไรเพื่อคนอื่นทำอะไรเป็นการให้แล้วก็เพื่อเป็นการรีแลกซ์ตัวเองอ่ะซึ่งมี่มองว่ามันน่าจะช่วยคลี่คลายพลังของดาวอังคารที่มันส่งผลได้นะส่งผลต่อตัวคุณได้ให้คุณอารมณ์ร้อนอารมณ์โมโหอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งโอ้โหเสียงรถ โทษทีนะคะ มันอยู่ใกล้กับถนนนะ แล้วก็เสียงรถมันดังมากนะคะ แต่ไม่รู้จะทำยังไงอะ ทีนี้ดาวอังคารเนี่ยเดินถอยหลังอยู่นะ ช่วงปลายปลายเดือนเนี่ย คุณมีโอกาสเจอในเรื่องของอุบัติเหตุเล็กน้อยระวังไว้หน่อยละกันนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิก อ่า ทีนี้มาดูส่วนของไพ่ทาโร่บ้าง อย่างที่มี่บอกนะ คนที่ดูดูเรื่องการงาน ดวงดาวเนี่ยไม่ได้บอกเลยเรื่องการงานของคุณนะ อาจจะไม่ใช่เวลาที่ดีในการที่คุณจะได้งาน แต่คนที่มีงานประจำ นี่หมายถึงว่าคนที่มีงานประจำไปได้ดีนะคะ แต่ถ้ามันจะพังทลาย มันจะพังทลายเพราะอารมณ์คุณ แต่คนที่รองานอยู่มีโอกาสได้งานไหม มองว่าอาจจะต้องรอไปอีกสักพักนะคะ ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดี อ่า คนที่มีโรคภัยไข้เจ็บเจ็บป่วยอยู่อาจจะผีซ้ำด้ามพลอยเจอหนักมากกว่าเดิมขอให้ระมัดระวังเนาะ เรื่องของการเงินไม่ค่อยปรากฏเลยนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกที่เกิดขึ้นในเดือนนี้ค่อนข้างจะเหนื่อยติดขัด ระวังอย่าให้ใครเป็นภาระเรานะคะ ห้าเหรียญขึ้นมาแบบนี้ โดยเฉพาะผู้หญิงร่างผอมบาง ผิวดำแดงหรือผิวสองสี ถ้าคนประเภทนี้เข้ามาในชีวิตเราเพื่อจะมาเป็นภาระ หรือ ไม่ว่าเรื่องเงินหรือเรื่องอะไรก็ตาม คุณก็ต้องเซโนปฏิเสธไว้ก่อน ไม่งั้นคุณก็จะเหนื่อยเองนะคะ แต่ถ้าคุณพร้อม คุณว่าคุณมีความพร้อมทั้งการงานการเงินอะไรต่างๆ คุณ support เขาได้คุณก็ทำไปเถอะ ถือว่าเอาบุญเนาะ เพราะฉะนั้นจักรวาลกำลังบอกว่าในเดือนตุลาคมเนี่ยเป็นเดือนเดือนหนึ่งที่คุณอาจจะต้องเขาเรียกว่า strong strength เข้มแข็งนะคะ อยู่กับความอดทนอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพื่อรอให้สิ่งดีๆที่มันกำลังจะเกิดขึ้นก้าวเข้ามานะ และอย่างที่มี่บอกที่ดวงดาวบอกเมื่อกี้ ห้าถ้วย อะไรก็ตามที่เป็นเรื่องเก่าๆของคุณที่เคยเป็นปัญหา issue มันจะกลับมาให้คุณแก้ โดยที่คุณต้องใช้ความอดทนและสงบปากสงบคำ ต้องมีความใจเย็นมากๆนะคะ แล้วชาวพิจิกอ่ะสุดโต่งอ่ะเขาเรียกว่า extreme ขึ้นสุดลงสุดอ่ะคุณอ่ะไม่มีตรงกลางอ่ะจะตีก็จะตะเอาให้ตายเลยจะไม่เอาก็ไม่สู้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้ balance อารมณ์ดีๆเนาะหลายๆคนต้องมีเกณฑ์การจบสิ้นอะไรใหม่ๆ มีเกณฑ์อาจจะออกจากงาน ไม่พอใจงานที่ทำแล้วคุณออกจากงาน งานของคุณที่ทำอยู่อาจจะรู้สึกไม่มั่นคงอย่างแรงนะคะ รู้สึกมีเกณฑ์ที่จะออกได้เองหรือโดนไล่ออกในหลายๆคน อิทธิพลค่อนข้างรุนแรงเนาะกับเอ่อองศาปลายเนาะไม่สิ องศาปลายไม่รุนแรงสิ อิทธิพลค่อนข้างที่จะดีกับคนองศาปลายก็คือคนที่เกิดตั้งแต่ประมาณ สิบห้า พฤศจิกาถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกานะคะ อิทธิพลค่อนข้างจะดีในเรื่องงานมากกว่าคนที่เกิดในช่วงอื่น ว่าอย่างนี้เนาะเรื่องอะไรอีกอะโชคลาภมีไหมโนนะคะ ไม่มีได้มาจากเรื่องงานล้วนๆ ถ้าคุณจะได้คืองานประจำเนาะ งานที่มีพูดคือคนที่มีงานประจำนะคะ เอาล่ะ ยังไงก็ตามนะคะ ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะ มีคำถามอะไรเพิ่มเติม คลิปนี้ขอโทษด้วยจริงๆ ที่มี่ไม่สามารถเจาะลึก detail ได้นะคะ แต่ก็เอาเป็นไกด์แบบนี้ละกัน มันจะเกิดขึ้นตามแนวนี้ จะได้ระมัดระวังตัวไว้นะคะ สิ่งสำคัญของคุณเลย keyword ของเดือนตุลาคมของชาวพิจิกคืออารมณ์และปากเสียง โอเค วันนี้ลาไปแล้วขอบคุณและสวัสดีค่ะ